สวัสดีครับผมนัทครับวันนี้ผมจะทำการส่งรถลูกค้าคันนี้แล้วนะฮะเป็นตู้ขนาดความสูง2เมตร40ใช้คำว่าสูงแบบสุดๆเลยนะครับ สูงในอยู่ที่2เมตร30ลูกค้าเอาไปขนสินค้าก็เลยสั่งเป็นตู้สูงๆเน้นตู้ที่สูงๆนะครับความยาวก็เอา3เมตร30ก็ได้ไม่เน้นความยาวเอาพอสวยงามนะผมก็เลยจัดแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าถูกใจมากเลยนะครับแต่ว่าการขับขี่ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าความสูงของรถคันนี้นะวัดแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ3เมตรนิดๆนะครับ ประมาณ3เมตรนะฮะคันนี้3เมตร เผื่อไว้3เมตร1นะ เผื่อไว้นะครับ แต่ว่าลูกค้าใช้แบบนี้ประจำอยู่แล้วเขาไม่ซีเรียสอะไรนะฮะคันนี้เป็น NLR เกียร์เดี๋ยวมาดูเกียร์กันนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นี่ สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้เองนะฮะให้ลูกน้องขับนะครับควรจะใช้เกียร์ธรรมดาถูกต้องแล้วนะครับอันนี้เป็นตู้3บานครับโหลดสินค้าด้านซ้ายได้ ด้านนี้เปิดได้นะครับเปิดได้แบบปกติเลย ด้านหลังอีก2บานนะครับแต่ผมไม่เปิดละกันเพราะว่าสียังไม่แห้งดีนะเดี๋ยวมันอาจจะมีในส่วนของสีลอกอะไรต่างๆให้ลูกค้าไปเปิดเองลอกที่ลูกค้าดีกว่านะครับ โอเคนะลักษณะแบบนี้นะครับคันนี้เป็นป้ายประมูลลูกค้าป้ายเขียวไม่ติดเวลาสามารถประมูลได้นะครับไปประมูลเอาเลขสวยๆแบบนี้ก็ได้ลูกค้าประมูลมาเป็น8866ใช้เวลาคุณประมูลมานะครับเราใช้เวลาในการจดทะเบียนปกติเลยใช้เวลาไม่เกิน3วันก็สามารถได้แผ่นป้ายได้แล้วนะฮะฝากประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าที่ ต้องการใช้รถบรรทุกแบบนี้เป็นของตัวเองและต้องการเป็นป้ายประมูลคันนี้ก็จัดไปขนาดคันนี้นะฮะลูกค้าเป็นรูปบริษัทนะยังใช้ป้ายประมูลแบบนี้เกือบทุกคันเลยนะฮะ จัดไปนะครับ คันนี้ไม่มีการเสริมช่วงล่างใดๆทั้งสิ้นใช้ช่วงล่างเดิมๆเลยช่วงล่างอยู่ที่การบรรทุกคร่าวๆประมาณ2ตัน5นะครับสูงสุดขีดความสามารถของคันนี้อยู่ที่2ตัน5โดยประมาณนะถ้า2ตันนี่ขับแบบฉิวเลยนะถ้า2ตัน5อาจจะต้องมีการคานกันหน่อยนะครับ เพราะว่าคันนี้ไม่มีการเสริมช่วงล่างใดๆทั้งสิ้นลูกค้าเน้นจำนวนสินค้าเยอะๆสูงๆใหญ่ๆเห็นไหมไม่ได้เน้นน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับ โอเคหากใครสนใจแบบนี้นะก็ดาวได้นะครับเกียร์ธรรมดาตู้3บานสูงสุด2เมตร40สูงใน2เมตร30ความกว้างอยู่เมตร90มาตรฐานเลยความกว้างนะ ใช้เงินดาว 59,000 นะครับผ่อนเดือนละ 19,800 โดยประมาณนี้ พร้อมเบ็ดเสร็จแบบนี้จบแบบนี้เลยนะฮะยกเว้นป้ายนะป้ายก็เป็นป้ายเขียวเลขธรรมดาแต่ถ้าท่านจะต้องการประมูลป้ายมาเองก็จัดมาส่งเอกสารมาให้เราเดี๋ยวเราดำเนินการให้นะครับโอเควันนี้ผมนัด Isuzu ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวขอตัวส่งมอบรถลูกค้าก่อนเพราะว่าลูกค้ายืนรอแล้วนะฮะเนี่ยนะครับยืนรอเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ตั๊กนี่ก็ติดต่อมาทางช่อง YouTube เช่นกันนะครับ มาจาก ลาดกระบังนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ